สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง หินขัดขาวแนวนอน ที่เราเรียกทั่วไปว่าหินนอนนะครับ ขนาด 12 นิ้ว พอกแล้ว 12 นิ้ว ยาว 20 นิ้ว ใช้ยางเส้นนิ้วครึ่งคูณ 20 นิ้ว 3 เส้นครับ หินขัดขาวหรือเครื่องขัดขาวแนวนอนจากยนต์ผลดีนี่ ผมตั้งชื่อว่า HPS สิงคโปร์นะครับ HPS 12 คูณ 20 มีจุดเด่นอะไรบ้าง จะมาเล่าให้ฟังนะครับ 1. มีตัวเกลียวป้อนที่เราเรียกว่า feeder ด้านหลัง เพื่อป้อนเข้ากล้องให้เดินหน้ามาอย่างสม่ำเสมอ 2. ยางขัดขาว 3 เส้น เพื่อให้การขัดเนี่ยได้ครบถ้วน แล้วก็ขาวใสทั้งเมล็ด ด้านหน้าเป็นทางออกด้านหน้านะครับ มีลิ้นประตูสแตนเลสปิดเปิด เปิดให้ข้าวออกนะครับ มีตุ้มถ่วง ต้องการความขาวจุดไหนก็ถ่วง ข้าวจะออกมาสวยสะอาด แล้วไม่มีจมูกดีมาก เพราะว่าเราขัดแนวนอน แล้วมีตุ้มถ่วงทำให้ห้องขัดไม่หลวมครับ ในเมื่อห้องขัดไม่หลวม ข้าวก็ไม่หักนะครับ ความขาวก็เสมอ ทุกอย่างนี่พิสูจน์ได้ครับ แล้วที่บอกว่าเป็นรุ่นอัตโนมัติคือมีตัวสัญญาณจับเข้ากล้อง ถ้าเข้ากล้องเกือบหมดนะครับ ไม่หมดนะครับ ใบพัดจับได้ ลิ้นชักจะปิดอัตโนมัติ ไม่ปล่อยให้เข้ากล้องเนี่ยวิ่งแบบหลวมๆในห้องขัด เพราะนั่นคือจุดกำเนิดของข้าวหัก ที่เราบอกทำไมข้าวป่น ก็เพราะว่าการป้อนข้าวนี่ไม่เต็มโครง มันก็จะป่น อันนี้ทุกคนทราบครับ ถ้าห้องขัดดี ข้าวในห้องขัดสม่ำเสมอ แรงอัดดี แล้วแรงอัดดียังไง รู้ได้อย่างไร ผมมีแอมป์ติดครับ แอมแปร์มอเตอร์ 10 แรง กิน 15 แอมป์เราใช้งานแค่ 12 แอมป์ความขาวก็ตั้งอยู่แล้วนะความถ่วงน้ำหนักตั้งจังหวะพอดี แอมป์พอดี ลิ้นเปิด ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เปิดพอดี ข้าวก็สม่ำเสมอตลอดทั้ง 12 ชั่วโมง ข้าวกล้องก็ป้อนพอดี แต่ถ้าข้าวกล้องหมด สัญญาณใบพัดจับได้ว่าข้าวกล้องหมด ลิ้นชักจะปิดอัตโนมัติด้วยแรงลม ปั๊มลมนะครับ เราต้องมีปั๊มลมตัวหนึ่ง ลิ้นจะปิดชื่อว่าห้องข้างเครื่องจะว่างเลยนะครับ เราไม่ปล่อยข้าวไหลโกก แล้วพอข้าวกล้องเติมมาใหม่ เติมมาใบพัดจับได้ว่าข้าวกล้องมาแล้ว นับเวลาไป 5 วิ 10 วิ 15 วิตัวเราพอใจตั้งไว้ แล้วลิ้นชักจะเปิดเอง เปิดออกมาปุ๊บข้าวลงในเกลียว feeder feeder ก็ป้อนข้าวเข้ามา ก็ทำงานต่อครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปกังวลตัวนี้ ยังไม่จบครับ ข้างล่างเนี่ย ผมติดพัดลมไว้เลย พัดลมขนาด 14 นิ้วนะครับใบพัดถี่ใบพัดแรงดันสูง แรงดูดสูง และแรงดันด้วย ดูดลำออกจากห้องขัด แล้วส่งเข้าไปบอลลูน โดยที่ไม่ต้องไปทำพัดลมดูดลำทั้งชุดเนี่ยขาตั้งเรียบร้อย ระบบ magnetic overload สำหรับมอเตอร์ มอเตอร์ไม่ไหม้แน่นอน เพราะถ้าแอมป์เกิน 15 ปั๊บ magnetic จะตัด overload จะตัดทันที เรามีอุปกรณ์อัตโนมัติ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ คือเครื่องขัดขาวแนวนอนรุ่นอัตโนมัติของยนต์ผลดีนะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับ เราเก็บความพิเศษจากเครื่องหลายๆเครื่องมาใส่ให้เป็นเครื่องหินนอนอัตโนมัติ อย่าลืมนะครับ ท่านที่รักหินนอน หรืออยากจะมาดูยินดีต้อนรับครับ มาดูของจริงได้ที่โรงงานผม หรือโทรศัพท์มาก่อนครับ ผมรับทุกสายแล้วครับที่ออฟฟิศผมรับทุกสาย โทรตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ หินนอนรุ่นใหม่ ระบบอัตโนมัติจากยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ